นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning ค่ะ สัปดาห์นี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดยโสธรกันค่ะ ไปชมสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนโปรตุกีสที่ย่านเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า ต่อด้วยไปกราบสักการะพระธาตุอานนท์และพระแก้วหยดน้ำค้างที่วัดมหาธาตุและไปชมประเพณีมาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลก บรรยากาศจะเป็นยังไง ตามโมโมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
จังหวัดยโสธร ดินแดนอันสมบูรณ์ริมฝั่งแม่น้ำชี เมืองแห่งวิถีอีสาน ยโสธรเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในพื้นที่เขตอีสานตอนล่าง แต่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและน่าสนใจมากมาย มีวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงาม ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมกันได้อีกด้วย ย่านเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง เป็นย่านการค้าตั้งแต่สมัยโบราณ มีการนำเข้าช่างฝีมือจากเวียดนามจำนวนมากเข้ามาสร้างบ้านเรือน ทำให้บ้านเรือนมีรูปแบบศิลปกรรมแบบจีนผสมยุโรป ปัจจุบันยังคงเหลือให้เห็นบนสองข้างทาง บางแห่งยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก บอกถึงบรรยากาศของความเป็นอดีต สร้างเสน่ห์ให้บ้านสิงห์ท่าสวยงามมาจนถึงทุกวันนี้
ท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านสิงห์ท่าอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร บ้านสิงห์ท่าถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดยโสธร เพราะว่าเริ่มต้นจากเมืองยโสธรมาเป็นเมืองยโสธรและจังหวัดยโสธรมาจากบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้เขาบอกว่าบริเวณบ้านสิงห์ท่าครั้งแรกเลยน่าจะเป็นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้วเข้ามาในสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีชาวลาวอพยพเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บริเวณนี้ ตอนนั้นยังไม่มีชื่อของหมู่บ้านแห่งนี้ ต่อมาคณะลาวที่มาตั้งชุมชนบริเวณนี้ก็ออกสำรวจ ปรากฏว่าไปเจอวัดแห่งหนึ่งเป็นวัดร้าง ภายในวัดก็มีพระพุทธรูปและรูปปั้นสิงห์ จึงมาตั้งชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านสิงหิน ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นบ้านสิงห์ท่า เพราะว่าเหตุว่าที่แม่น้ำชีนั้นอาจจะเป็นการติดต่อค้าขายเรื่องของสินค้าจึงมีท่าเรือนั่นเองนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้ เราย้อนกลับไปในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งนั้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้มีเรื่องของกบฏ เรียกว่ากบฏเจ้าอนุวงศ์นะครับ แต่ว่าบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้ได้รับการยกฐานะให้เป็นเมือง ยศสุนทร ก็คือรัชเกล้ารัชกาลที่ 2 ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ทรงเห็นว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นชายแดนที่สำคัญ จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกบ้านสิงห์ท่าขึ้นเป็นเมืองยโสธร ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นคำว่ายโสธรก็แปลว่าเมืองยศนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ ถ้าเดินทางมาเที่ยวที่บ้านสิงห์ท่าแห่งนี้ สิ่งสำคัญที่คุณจะเดินชม นั่นคือศิลปกรรมผสมผสานระหว่างจีนกับตะวันตก หรือเขาจะเรียกอีกทีก็คือเป็นศิลปะของชิโนโปรตุกีสนะครับ ก็คือได้รับอิทธิพลมาจากประเทศมหาอำนาจในสมัยรัชกาลที่ 5 นั่นก็คือฝรั่งเศสนั่นเอง เขาบอกว่าในสมัยนั้นนะครับบริเวณบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้คึกคักไปด้วยผู้คน เพราะว่าทหารของฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาเที่ยวภายในบริเวณบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้ ก็เลยทำให้เป็นเรื่องของศิลปะที่น่าชื่นชมและน่าเข้ามาเยี่ยมชมมากๆเลย ถ้าคุณมาเที่ยวที่บ้านสิงห์ท่านอกจากจะ นั่ง จักรยานขับขี่ไปทั่วบริเวณนี้แล้วนะครับ หรือจะนั่งสามล้อถีบก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งคู่กับบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้ อันนี้คือจุดที่ 1 จุดที่ 2 อันนี้พลาดไม่ได้ครับ ด้านหลังของผมนั่นคือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเขาเรียกว่าเป็นศิลปะ 3 วัฒนธรรม วัฒนธรรมที่ 1 ก็คือวัฒนธรรมของชาวจีน คุณจะเห็นก็คือข้างหน้านั่นคือตัวพญามังกรนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนก็คือตัวอาคารของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแห่งนี้ อันนี้เขาเรียกว่าศิลปะของลาว ส่วนของไทยนั่นคือตัวเสาหลักเมือง เสาหลักเมืองที่จังหวัดยโสธรหรืออยู่ที่บริเวณบ้านสิงห์ท่าแห่งนี้ สำคัญมากๆ เพราะมีทั้งหมด 3 เสา เสาที่หนึ่งเป็นเสาองค์ใหญ่อันนี้เขาเรียกว่า เสาหลักเมืองนะครับเสาที่สองด้านซ้ายและด้านขวาเป็นเสาเล็กๆชาวบ้านเรียกว่าเป็นที่สถิตของเทพเทวดาหรือเขาใช้คำว่าผีสิงนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับถ้ามาเที่ยวจังหวัดยโสธรพลาดไม่ได้ต้องมาที่บ้านสิงห์ท่าแห่งนี้คุณมาชมเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมผสมผสานระหว่างจีนตะวันตกหรือจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสก็เกี่ยวกับฝรั่งเศสนั่นเองน่าสนใจมากๆครับ ที่จังหวัดยโสธรอย่างนี้3สิ่งที่บอกนั่นคือ1ตัวบ้านสิงห์ท่า2ก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง3คือวัดสิงห์ท่าซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี้เองครับมาเที่ยวกันครับแล้วคุณจะชื่นชอบจังหวัดยโสธรครับ
ออกจากบ้านสิงห์ท่ามาที่วัดมหาธาตุ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองยโสธรมาตั้งแต่สร้างเมือง ตั้งอยู่ภายในเขตเทศบาลเมือง โบราณสถานที่สำคัญในวัด คือพระพุทธบุษยรัตน์หรือพระแก้วหยดน้ำค้าง เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะสมัยเชียงแสน เป็นที่เคารพบูชาของชาวยโสธร
ท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่ภายในบริเวณวัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดสำคัญคู่กับจังหวัดยโสธรในปัจจุบันนี้แต่ถ้าเผื่อเราย้อนอดีตกลับไปในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์วัดมหาธาตุเป็นวัดหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นวัดสำคัญต่อมาในสมัยรัชกาลที่2ก็คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พระองค์ท่านทรงเห็นว่าบ้านสิงห์ท่าเนี่ย เป็นชุมชนที่สำคัญทรงโปรดเกล้าโปรด กระหม่อมยกบ้านสิงห์ท่าขึ้นเป็นเมืองยศสุนทรนะครับ จากเมืองยศสุนทรต่อมาก็คือมาเป็นเมืองยโสธรมีความหมายว่าเมืองยศนั่นเอง และเมื่อเป็นเมืองยศสุนทรแล้วเนี่ย ทางเมืองยศสุนทรก็บูรณะวัดมหาธาตุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ตามวัดมหาธาตุปัจจุบันเนี่ยนะครับสิ่งที่เข้ามาและช่วยหมายถึงว่าต้องเข้ามา ช่วยกันบูชาและกราบขอพรองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวยโสธรนั่นคือพระแก้วหยดน้ำค้าง พระแก้วหยดน้ำค้างมาจากไหนมาจากล้านช้างหรือว่าสปป.ลาว ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่2ก็คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครั้งนั้นมีเจ้าเมือง ศรีจำปานะครับของสปป.ลาวหรือเรียกกันว่าจำปาสักนะครับ ก็ได้ทูลเกล้าถวายองค์พระพุทธรูปก็คือหลวงพ่อหรือพระแก้วหยดน้ำค้างองค์นี้ แต่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นั่นเองพระองค์ท่านก็ทรงโปรดประดิษฐานอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่3ก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ทรงเห็นว่าเมืองยศสุนทรนั้นเป็นเมืองที่เหมือนคล้ายๆเป็นเมืองชายแดนที่มีความสำคัญ แล้วเกิดสงครามเรียกว่ากบฏเจ้าอนุวงศ์ เมื่อกบฏเจ้าอนุวงศ์เนี่ยก็ส่งทหารมาบริเวณเมืองยศสุนทรนี้เยอะมากรัชเกล้ารัชกาลที่3จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือพระแก้วหยดน้ำค้างให้กับเมืองยศสุนทรหรือเมืองยโสธรนั่นเอง ปัจจุบันก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้อันนี้เป็นส่วนที่1ส่วนที่2จะเห็นว่าองค์พระธาตุเจดีย์ องค์พระธาตุเจดีย์องค์นี้ประดิษฐานพระธาตุ พระอานนท์ พระธาตุพระอานนท์มาจากไหนนะครับในสมัยเป็นเมืองยศสุนทรก็มีชาวลาวอพยพข้าม แม่น้ำโขงมาและมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บริเวณเมืองยศสุนทรหรือเมืองยโสธรแห่งนี้ ตอนที่ชาวลาวอพยพมาเนี่ยได้อัญเชิญพระธาตุของพระอานนท์เนี่ยมาด้วย จึงได้มาสร้างองค์พระธาตุแล้วก็ประดิษฐานพระธาตุพระอานนท์เขาถือว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทย น่าท่องเที่ยวครับวัดมหาธาตุอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแห่งนี้แล้วคุณมาเที่ยวได้3จุดอย่างที่บอกนะครับนั่นคือไปขอพร องค์พระแก้วหยดน้ำค้างแล้วก็องค์พระมหาธาตุองค์นี้ที่เราเห็นนั่นคือเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุของพระอานนท์นะครับ น่าสนใจครับมาเที่ยวจังหวัดยโสธรครับ
เราเดินทางมาสักการะหลวงพ่อพระสุก พระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมาร ที่วัดศรีธรรมาราม อำเภอเมืองยโสธร เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางต่อไปค่ะ
ท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่ภายในบริเวณของวัดศรีธรรมารามอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วัดศรีธรรมารามแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดยโสธร เหตุผลเพราะว่าวัดศรีธรรมารามเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าหลวงพ่อสุขนะครับหลวงพ่อสุขเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างนั่นเองนะครับเพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้เดิมทีนั้นประดิษฐานอยู่ที่ล้านช้างหรือปัจจุบันก็คือสปป.ลาวดังนั้นหลวงพ่อพระสุขมาประดิษฐานที่วัดศรีธรรมารามได้อย่างไรมีเรื่องราวเล่าขานอยู่2เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1เขาเชื่อว่าหลวงพ่อพระสุของค์นี้นะครับ มีพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งท่านอัญเชิญมาถวายเพราะว่าท่านเคยเป็นเด็กแล้วก็อยู่ที่วัดศรีธรรมารามแห่งนี้อันนี้เป็นเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2พระพุทธรูปองค์นี้ก็คือหลวงพ่อพระสุขถ้าเผื่อเราย้อนกลับไปในสมัยล้านช้างในสมัยนั้นนะครับสมเด็จพระเชษไทย ชัยธิราช คือผู้ครองนครล้านช้าง ครั้งนั้นเนี่ยมีธิดาอยู่3พระองค์ ก็คือ เจ้าสุข เจ้าใสและเจ้าเสริม ครั้งนั้นธิดาทั้ง3พระองค์เนี่ยครับก็ร่วมกันตั้งจิตตั้งใจจะสร้างพระพุทธรูปเป็นองค์แทนของธิดานั่นเอง ก็สร้างพระพุทธรูปขึ้นมา3องค์ก็คือพระสุข พระเสริมและพระใส ต่อมาในสมัยรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ตอนนั้นเรามีกบฏเรียกว่ากบฏอนุวงศ์แห่งสปป.ลาว และล้นเกล้ารัชกาลที่3ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้ง3องค์เนี่ยจากสปป.ลาว แล้วลงแพข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่ง สมัยนั้นเรียกว่าสยามหรือในเขตของกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือฝั่งหนองคายนั่นเอง แต่ตอนอัญเชิญพระพุทธรูปทั้ง3องค์ลงแพมานั้น เกิดไป อยู่ที่บริเวณน้ำวน ก็เลยทำให้องค์หลวงพ่อสุขเนี่ย จมลงไปในแม่น้ำโขง ไม่มีใครสามารถที่จะอัญเชิญหลวงพ่อพระสุขขึ้นมาได้ กลับมาที่เมืองหนองคายก็คือพระเสริมและพระใสนั่นเอง ต่อมาเขาเล่าขานกันว่ามีนักโทษ8คน เป็นนักโทษที่ต้องโทษประหารชีวิต แต่ว่านักโทษทั้ง8คนนั้นก็คิดว่าไหนๆก็จะถูกประหารชีวิตแล้ว ก็เลยขอไปงมองค์พระสุขในแม่น้ำโขง ปรากฏว่าเจอครับ เจอแล้วก็มีการอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดศรีธรรมรามแห่งนี้ น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเดินทางมาเที่ยวจังหวัดยโสธร วัดศรีธรรมรามอยู่ในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดยโสธร เข้าไปกราบบูชาหลวงพ่อพระสุขได้ เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้าง ประดิษฐานอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่เรียกกันว่าหลวงตาพวงแห่งนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อท่านเดินทางมาเที่ยววัดศรีธรรมรามแห่งนี้นะครับ ก็จะมีองค์พระธาตุเจดีย์แล้วก็ยังมีพระโบสถและมีวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปอีกนะครับ น่าสนใจครับ จังหวัดยโสธร น่าเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม รวมไปถึงเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นคือองค์หลวงพ่อพระสุขของวัดศรีธรรมรามครับ
ที่วิมานพญาแถน หรือพิพิธภัณฑ์พญาคันคาก เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่โดดเด่นแปลกตาของจังหวัดยโสธร เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเชิงนิเวศ ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง โดยทำการก่อสร้างเป็นรูปปั้นพญาคันคากและรูปปั้นพญานาคที่ตั้งสูงใหญ่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำทวนโดยตัวอาคารที่เป็นรูปพญาคันคากมี 5 ชั้น ภายในอาคารพญาคันคากจะเป็นที่จัดแสดงประเพณีบุญบั้งไฟ หรือความเป็นมาของประเพณีนี้ โดยจัดฉายเป็นภาพยนตร์ 4 มิติ มีการจัดนิทรรศการการแสดงเกี่ยวกับคางคกหลากหลายชนิด สอดแทรกตำนานเรื่องเล่าพื้นเมืองของชาวอีสาน เกี่ยวกับตำนานพญาคางคก และประเพณีบุญบั้งไฟอันโด่งดัง ด้านนอกมีประติมากรรมขบวนแห่บั้งไฟอันอ่อนช้อยและงดงาม มีสวนสาธารณะบรรยากาศร่มรื่น ลมพัดเย็นสบาย เหมาะสำหรับมาเดินเล่นพักผ่อนในยามเย็น และยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าของดีของจังหวัดยโสธรอีกด้วยค่ะ มาที่วัดหอก่อง เพื่อศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของประเพณีบุญมาลัยข้าวตอก ซึ่งชาวบ้านฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จะนำข้าวตอกสีขาว มาร้อยเป็นมาลัยสายยาว แทนดอกมณฑารพ อันเป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสวงสวรรค์ เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ในงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุมชนลุ่มน้ำชีแล้วจัดขบวนแห่ไปถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานที่สืบทอดต่อเนื่องกันมา ถือเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก
ท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่ภายในบริเวณวัดหอกล่องของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ที่วัดหอกล่องแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะจัดพิธีที่ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนั่นคือประเพณีการแห่มาลัยข้าวตอกประจำปีในปีนี้ก็คือวันมาฆบูชาเขาเรียกว่าเพ็ญเดือนสาม ชาวบ้านที่นี่ก็คือในชุมชนฟ้าหยาดนะครับทั้งหมดเนี่ยก็รวมตัวกันแล้วก็คือนำข้าวเปลือกเนี่ยมาคั่วเป็นข้าวตอกแล้วก็ร้อยมาเป็นมาลัยหรือจะเรียกว่าพวงมาลัยก็ได้นะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามก็คือลักษณะเป็นการยาวหรืออาจจะเป็นส่วนโค้งอะไรก็ตามนะครับ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าตัวของมาลัยข้าวตอกต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสีขาวคล้ายๆดอกมะลินะครับมีกลิ่นหอมทีนี้ถ้าเผื่อเราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของการแห่มาลัยข้าวตอกของวิถีชุมชนชาวบ้านที่เรียกกันว่าฟ้าหยาดแห่งนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า เชื่อว่าเมื่อ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านคงจะดูในเรื่องของในพระไตรปิฎกหรือพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับดอกไม้ มีกลิ่นหอมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็คือในสมัยพุทธกาลนั่นเองเขาบอกว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยมีดอกไม้ชนิดหนึ่งเป็นสีขาวเรียกว่าดอกมณฑารพนะครับดอกมณฑารพแห่งนี้เขาบอกว่าเมื่อมันร่วงลงมาแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะหอมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วมันก็จะหอมลงมาอย่างโลกมนุษย์ ดังนั้นชาวบ้านที่บอกว่าเป็นชุมชนฟ้าหยาดของอำเภอมหา ชนะชัยแห่งนี้นะครับจึงจัดพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันมาฆบูชาที่เรียกกันว่าเพ็ญเดือน3เพื่อเป็นพุทธบูชาเพราะว่าถ้าเผื่อเราย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญก็คือวันมาฆบูชามีพระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายมาฟังพระธรรมเทศนาที่เรียกว่าโอวาทปฏิโมกข์นะครับเมื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดได้ฟังแล้วเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด น่าเที่ยวครับที่อำเภอมหาชนะชัยแห่งนี้เข้ามาที่วัดหอกล่องแห่งนี้นะครับเขามีงานตั้งแต่วันที่ 11 ไปถึงวันที่ 15 วันที่ 16 ก็คือเป็นการจัดแล้วก็ถวายบนศาลาด้านบนนี้ก็หมายถึงว่ามาลัยข้าวตอกทั้งหมดนั่นเองนะครับน่าสนใจครับมาเที่ยวอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรแล้วเข้ามาในชุมชนที่เรียกกันว่าชุมชนบ้านฟ้าหยาดแล้วก็เข้ามาในวัดหอกล่องแห่งนี้นะครับแล้วคุณก็ชมพิธีต่างๆเขาบอกว่าสวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นหนึ่งเดียวในโลกครับ
แวะมาที่พระธาตุก่องข้าวน้อย ตำบลตาดทอง แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดยโสธร ที่มีตำนานเล่าขานมายาวนานเกี่ยวกับก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ มีเจดีย์เก่าแก่ สมัยขอม อายุกว่า100 ปี รูปทรงจะมีลักษณะเป็นกล่องข้าว เราได้กราบสักการะพระพุทธรูป ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่หลังพระธาตุ ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพค่ะ
ครับท่านผู้ชมฮะขณะนี้ผมอยู่ที่สำนักงานททท.อุบลราชธานีนะครับเพราะว่าเราเดินทางมาเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีที่ยิ่งใหญ่เขาบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกนั่นคือประเพณีแห่ ข้าวตอกนะครับของจังหวัดยโสธรแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมฮะเรื่องราวต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องคุยกับท่านผู้อำนวยการททท.หรือผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับท่านครับครับ
ครับ ผอ.ขออนุญาตชื่อนิดนึงครับ
ครับก็ชื่อธงชัยแสนทวีสุขครับ
ครับ
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีครับ
ครับ ครับทีนี้เนี่ย ก็แน่นอนว่าเรื่องของท่องเที่ยวตอนนี้เราก็ต้องไปพูดถึงที่จังหวัด ยโสธร เรื่องราวต่างๆของจังหวัดยโสธรรวมไปถึงเรื่องราว ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยผอ.จะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนครับเชิญครับ
ครับครับก็ขอสวัสดีครับ ท่านนักท่องเที่ยวแล้วก็ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับ
ททท.สำนักงานอุบลราชธานีเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมรับผิดชอบอยู่3จังหวัดนะครับทำการตลาดประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี
อุบล1
จังหวัดยโสธร
ยโสธร 2 อำนาจเจริญ3
จังหวัดอำนาจเจริญครับ ผมใช้ตัวเลขนำโชคในการแทนชื่อจังหวัดต่างๆ
ครับ ว่า ครับ
ก็คือจังหวัด345
3 4 5เอ๊ะมันแปลกๆนะไม่
ไม่ ใช่ใบหวยพี่
ก็นั่นน่ะสิครับ3 4 5มันถึงมันนึกถึงอะไรครับไอ้3 4 5ที่ว่า
3 4 5 3 4 5เนี่ยคือเลข3เนี่ยผมใช้แทนจังหวัดยโสธร
ครับ 3ยโสธร
ยโสธรเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีบุญประเพณีอยู่3บุญด้วยกัน
บุญประเพณี3บุญ1
ก็เลย ใช้ยโสธรว่าเป็นเมืองแห่ง3บุญ
อ๋อครับ
นะครับ เมืองแห่ง3บุญประกอบด้วยบุญเดือน 3คือเป็นงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก
ครับ บุญเดือน3 ครับมาลัยข้าวตอก
จังหวัดยโสธรนะครับ
ครับ
ซึ่งงานประเพณีบุญมาลัยข้าวตอกเนี่ย
ครับ
เป็นงานประเพณีอยู่ในฮีต12ของประเพณีชาวอีสาน
อ๋อครับครับครับ
ในบุญเดือน 3นะครับเพราะว่าประเพณีของอีสานเนี่ยก็จะมีฮีต12ครอง 14ทุกๆจังหวัดในอีสานเขาก็จะมีบุญเดือนประจำปีประจำเดือนของเขา
ครับ ครับ อ๋อครับ
ส่วนที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนี้
ครับ ฮะเป็นไงฮะ
เป็นงานประจำปีบุญมาลัยข้าวตอกซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก
ครับ
จังหวัดอื่นๆพื้นที่อื่นๆจะไม่มีครับ
ไม่มีแน่นอน
อยากจะให้นักท่องเที่ยวถ้ามายโสธร
ครับ
นะนอกจากว่าท่านจะได้มาท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ
นะฮะก็ยังสามารถที่จะไป รับบุญนะฮะทำบุญให้มีความอิ่มเอิบนะครับมีความสุขมีความสบายใจ
ครับ ครับ ครับ
นะครับมายโสธรแล้วนะครับนอกจากท่านจะได้รับ ความสวยงามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางวัฒนธรรม
ครับ
ยังจะได้รับความสุขทางกายและทางใจด้วยนะครับครับ
ครับ เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้ท่านผอ.ฝากเอาไว้นะครับว่าถ้าเผื่อจะมาเที่ยวสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอุบลราชธานีมีเว็บไซต์มีเบอร์โทรศัพท์นะครับเชิญครับผอ.ครับ
ครับก็ฝากเรียนท่านผู้ที่สนใจหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับตอนนี้
ครับ
ทางสำนักงานอุบลราชธานีนะครับซึ่งดูแลจังหวัด3จังหวัดที่นำเรียนมานะฮะท่านสามารถที่จะไปสืบค้นข้อมูลดูข้อมูลได้ที่แฟนเพจ
ครับ ครับ ครับ
Facebook แฟนเพจ
ครับ
TATUBON ก็คือททท.อุบล
ครับ
ท่านพิมพ์เข้าไปใน Facebook
ครับ
ลาก้าเขียนคำว่าททหาร3ตัวจุดอุบลราชธานี
อ๋อแค่นี้ก็ขึ้นแล้ว
เท่านั้นเองขึ้นมาเลยท่านอยากจะรู้อะไรเราอัปเดตข้อมูล
ครับ ครับ
นะฮะไม่ว่างานประจำปีประเพณี
ครับ ครับ
อีก3เดือนข้างหน้าเที่ยวที่ไหน
ครับ
นะครับเรามีปฏิทินท่องเที่ยวไว้อยู่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติร้านอาหาร
ครับ ครับ
ที่ขึ้นชื่อ
ครับ
หรือแม้กระทั่งสินค้าโอท็อป
ครับ
ในชุมชนต่างๆนะครับท่านสามารถสอบถามได้หรือ
ครับ
ถ้ายังไม่เข้าใจข้อมูลสามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ
045
045
243 770 ครับ
243 770 นะครับ
นะครับเราเปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
ในเวลา 08:30 ถึง 16:30 น.
ครับ
นะครับ
นี่คือเรื่องของท่องเที่ยวใน3จังหวัดก็คืออุบลราชธานียโสธรและอำนาจเจริญนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังนะคะ ได้ทาง YouTube และ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างโมโม่นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้โมโม่และรายการ Asia Morning ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ